เดี๋ยวผมประกอบไปเลยพี่ เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ผมไม่ว่าง
กรอบไม่เป็นไรไอ้การตก มีความรู้สึกว่าว่า นี่มันลำใหญ่นะ
สวย มีตังค์นะเอาพี่ออสลำเนี้ย
เสียวตกทุกทาย
อืม นี่มันมีปัญหาตอนนี้เลย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
แต่ถ้าเรากลัวลำนี้ดัดเราก็เลิกคิดเลย
เฮ้ยดักก็หาเครื่องมันบินได้ดี
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ ไอ้เจ็ตอะ
สบาย สบายก็หาให้มันบินง่ายๆหน่อย โอ้ยหนีเราบินต่ำเลย ติดน้ำติด
เปิดพานแล้วเว้ย
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยววงแคบเขารู้เริ่มรู้อาการแล้วอาการ ต้องมีความเร็ววันนั้นเขามาไม่มีความเร็วไง
อืมเขาลง
ไม่มีความเร็ว ลำที่สั่งใหม่ขายแล้วเอาลำนี้บินยาวแล้ว
<laughs> ผมจ้องอยู่นะ
ด้วย ด้วยใจร้อนไง
รอบสองรอบสองทาง
ใจร้อน นั่นเสียงจำได้หมดแอนเน่มีหนึ่งรอบมีหนึ่งรอบ โอเคโอเคมันต้องเล่นได้แบบนี้แหละ
เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเครื่องบินรบใช่ไหม
อืมมันต้องได้ ของมันต้องมี ไม่ใช่บินทื่อๆอย่างเดียว
สามรอบมา กี่รอบสี่รอบ สามพัน
โอ้นี่เลี้ยวเลี้ยวดึงแบบดูได้แล้วอาจารย์แต่ต้องมีความเร็วนะ
เฮ้ยอย่ายก
เราบอกเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อย รอบนี้เปิดล้อครับ
เตี้ยเตี้ยล้อมครับ
สี่รอบผ่าน
ได้ครับลงได้
สองนาทีพอดีสองนาทีสิบแปด
ไป นี่แต่ตอนเบานู่นอาการนู่นโอ้ยดีๆปุ๊บ
สุดมาก่อน งานเนี้ยอย่างเนี้ย ได้
เฮ้ย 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 เฮ้ยเบรกครับเบรก ถ้าไม่เบรกไปนู่นดีมันมีดิสเบรก <laughs> มีเบรกไฟฟ้า
ส้มหยุด
ลงยากหน่อยเนาะ
สั่งส้มหยุด